ให้คุณแม่เรียกกับทนายเลยว่าให้มาทำพินัยกรรม เพราะผมไม่รู้ว่าเครื่องนี้จะอันตรายขนาดไหน แล้วต่อให้ใส่เครื่องนี้ไปผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่า คือจำได้ว่ามอบทั้งหมดเลย คือเซ็นทั้งหมดให้กับภรรยาทั้งหมดเลย เอ็ดจำได้ไหมเวทเก็บอันนั้นไว้ไหน จำไม่ได้ครับ ซ่อนไว้ ที่คนอื่นรู้ไหม เดาได้เลยครับว่าไม่มีใครรู้ <laughs> ซึ่งภรรยาก็บอกว่า แล้วทำไมไม่เคยบอกความจำในอดีตหายหมดเลย แล้วผมไม่ทราบด้วยว่าก่อนหน้านี้มีพิธีกรท่านไหนบ้าง ก่อนที่จะผ่าตัด ให้คุณหมอ ไม่ให้คุณหมอให้คุณแม่ เรียกกับทนายเลยว่าให้มาทำพินัยกรรม เพราะผมไม่รู้ว่าเครื่องนี้จะอันตรายขนาดไหน แล้วต่อให้ใส่เครื่องนี้ไป ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่า ก็เลยทำให้เป็นการเรียกทนายมาแล้วก็เซ็นพินัยกรรมเลย
อย่างตอนนั้นที่ตัดสินใจเรียกก็คือพี่เอสสามารถเขาเรียกนะสติสัมปชัญญะ
เริ่มกลับมาไม่ได้บอกกลับมาดีนะฮะ เริ่มกลับมารู้ว่าตัวเองไม่ดี
ยังไงครับช่วยอธิบายขยายความ
คือที่หลายๆผมอาจจะเคยพูดไปหลายทีเหมือนผมเหมือนเด็กเกิดใหม่
ใช่ใช่
ซึ่งผมก็เพิ่งมารู้ตัวความจริงก็ยังไม่ได้ออกสื่อเลยหลายสื่อมากๆเพิ่งได้มาเห็นคลิป เพิ่งมาเห็นคลิปวันเกิดเหตุ แล้วก็เพิ่งมาเห็นคลิปตัวเองตอนอยู่โรงพยาบาล ว่าผมใช้ชีวิตเหมือนเด็กที่เพิ่งเกิดเลย พูดไม่ได้สักคำทุกคนเข้าใจว่าผมพูดภาษาอังกฤษก่อน เพิ่งมาเห็นคลิปว่าผมพูดภาษาอะไรไม่ได้เลยสักภาษา แล้วก็กี่8 วันมั้งฮะหรือ7 6 7 วันกว่าจะมาพูดได้แล้วก็พูดภาษาอังกฤษก่อน เพราะฉะนั้นก็คือจะวิ่งหนีอย่างเดียวจะไปทำงาน พอเริ่มพูดได้ก็บอกว่าพูดภาษาอังกฤษว่า I have to go out I have to go out to work แปรงฟันไม่เป็น อาบน้ำไม่เป็น แต่งตัวไม่เป็น ครีมไอ้ที่สระผมเอามาอาบน้ำอาบน้ำไปสระผมแปรงใช้สลับหมดเลย โดยที่ตัวเองเข้าใจว่าตัวเองถูก แล้วก็ไปโวยกับญาติ อันนี้ที่ผมเพิ่งมานั่งสำรวจตัวเองว่า โอ้โห สมองมันพังแบบว่า อันนี้ที่คุณหมอเขายังงงว่าผมกลับมาแบบนี้ได้ยังไงที่เขายังงง
พี่เอสแล้วอย่างในพินัยกรรมเขาณวันนี้เราได้กลับไปดูที่เราทำไหมครับ
ยังไม่ได้ดูเลยครับ ยังไม่ได้ดูเลย
แล้วเราจำได้ไหมว่าเราทำอะไรไปบ้างในพินัยกรรมความจำนงของเรา
คือจำได้ว่ามอบทั้งหมดเลย
มอบทั้งหมดให้
คือเซ็นทั้งหมดให้กับภรรยาทั้งหมดเลย
อ่า
แต่เรารู้ใช่ไหมว่าเรามีอะไรอยู่บ้างตอนนั้นมีทรัพย์สมบัติอะไรอยู่บ้าง
ทรัพย์สิน
ไอความยากคือผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็คือเซ็นว่าไอที่มีอะไรบ้างเนี่ย ซึ่งก็จะมีให้คุณแม่เป็นพยานร่วมด้วย ถ้าหลังจากหาข้อมูลได้แล้วก็คือมอบ
อะไรอย่างนั้นวันนี้พอเรากลับมาเกือบจะ 100% แล้ว พินัยกรรมอันนั้นยัง สมบูรณ์ไหมหรือว่าเป็นโมฆะหรือว่าจะต้องลงใหม่
ก็ยังพินัยกรรมเนี่ยเป็นอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตอนนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร
ที่จะกลับไปดูยังที่เราทำเป็นแบบ
ที่เราเขียนลงไป
ยัง คือผมว่าพอจำได้นะฮะว่าเขียนซึ่งผมก็คิดอยู่แล้วว่าถ้าสมมติสักวันหนึ่งผมไปก็คงจะเขียนอะไรประมาณนี้ แต่ยังจำในรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้มันหลายหน้ามากเลย
ไม่เพราะว่าพี่เอสจำไม่ได้เลยว่าใครยืมเงินไปบ้างหุ้นเรามีเท่าไหร่เงินเรามีเท่าไหร่ไม่ได้ไง
อันนี้จำไม่ได้ครับ
เราอาจจะกลับไปเปิดดูไงว่าเรามีสมบัติเท่าไหร่
อันนี้จำไม่ได้เลย ยังจำไม่ได้เลยว่ามีอะไรยังไงบ้าง ล่าสุด เอานี่เป็นความลับหรือเปล่าเดี๋ยวภรรยาคงรู้แล้ว <laughs> มีคุณซึ่งผมไม่เคยผมเป็นคนไม่พูดผมเป็นคนไม่ชอบยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่น เพราะฉะนั้นเรื่องส่วนตัวของตัวเองก็จะไม่ค่อยได้พูดให้ใครฟัง แต่มันกลายเป็นว่ามีคุณหมอท่านหนึ่ง มาเจอผมว่าเอสจำได้ไหมเพราะผมเป็นคนไม่เคย late เป็นคนนัดใครไม่เคย late วันนั้นคือเขารู้คุณหมอทราบข่าวผมป่วยใช่ไหมฮะเอสจำได้เปล่าวันนั้นนะเอสมา late 10 นาทีกว่า20 นาทีเลทมาขอโทษหมอแล้วแบบหมอถามอ้าวแล้วทำไม late เอสก็เลยบอกว่า ผมขอโทษครับพอดีผมต้องไปธนาคารผมพกเงินสดมาอยู่ แล้วหมอเห็นว่าเอสพกเยอะมากเลยรู้ไหมมันเต็มล้นมากๆเลยเอสจำได้ไหมว่าเอสเก็บอันนั้นไว้ไหน จำไม่ได้ครับ เงินสดที่ผม คือผมเป็นคนชอบพกเงินสดผมเป็นคนไม่ใช้เงินทางธนาคารเพราะมันทำให้เราประมาท มันง่ายไงฮะ
ไม่สแกน
มันสแกนมันก็ง่ายใช้ไปเรื่อยๆสิ้นเดือนมาเอาตายแล้วใช้ไปแล้ว500,000 เพราะฉะนั้นผมเป็นคนชอบใช้จ่ายเป็นเงินสด ก็เลยซึ่งคุณหมอคนนี้บอกว่าเอสอันนั้นเยอะมากเลยนะแต่ขออนุญาตไม่พูดนะว่าเท่าไหร่
ซึ่งมันอันตรายใช่ไหมที่เขาเตือนมา
เขาบอกว่าไปหามาได้เอสจำได้ไหมว่าเอสเก็บไว้ไหน จำไม่ได้ครับแล้วมีคนอื่นรู้ไหมเดาได้เลยครับว่าไม่มีใครรู้ <laughs> ซึ่งภรรยาก็บอกว่าแล้วทำไมไม่เคยบอกภรรยาไม่เคยรู้
โอ้โห
password ไม่เคยรู้อะไรเลยมันเป็นความลับที่ผมรู้คนเดียว
แล้วไม่งั้นสุดท้ายแล้วพี่เอสพกเงินเยอะสุดเท่าไหร่ในชีวิตก่อนหน้านี้
ผมเป็นคนพกเงินไม่เยอะแต่ว่าไอ้เงินเนี่ยผมจะเก็บไว้ซึ่งเป็นผมคนเดียวรู้ว่ามันผมเก็บไว้ที่ไหน
อ๋อก็ซ่อนไว้เหรอเหมือนตามข้อผ้าตะกร้าเงี้ยเหรอ
ซ่อนไว้ ซ่อน ก็ยังไม่รู้
ก็คือยังปลอดภัย safe อยู่
ประเด็นคือมันไว้ที่ไหนอันนี้แหละฮะ
ประเด็นคือยังไม่รู้ด้วยว่า
และคือล่าสุดเนี่ยผมเป็นความแปลกนาฬิกาผมก็เพิ่งหายคือผมเป็นคนอันนี้เป็นนิสัยเสียที่พยายามจะปรับตัวเองแล้วตั้งรู้สึกว่าต้องปรับปรุง เป็นคนเป็นห่วงความปลอดภัยสูง ก็จะเก็บแล้วผมจะแยกสีของประเภทสินค้าไม่สินค้าสิฮะของใช้แม้กระทั่งเสื้อสูทผมแบ่งตามสีแบ่งตามประเภทแบ่งตามราคารองเท้าเนี่ยผมแบ่งตามประเภทแบ่งตามราคาหมด ไอ้อันเนี้ย ไอ้ที่ผมแบ่งอ่ะผมก็เชื่อว่าผมน่าจะแบ่งไว้ละเอียดอาจจะไม่ได้อยู่ผมเดาว่าอาจจะไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วยซ้ำ อาจจะอยู่ในบ้านหลังอื่น <laughs> อันนี้ที่ผมเดาเองที่เดาเอาเองนะฮะ
ที่บ้านใครหลังไหน
ก็ของครอบครัวอะไรอย่างนี้ <laughs> ซึ่งอันนี้ผมก็เลยแบบว่า เพราะมันมีบางอันที่ผมไปเจอที่บ้านหลังอื่นบางอันที่ไปเจอผมอ้าว เมื่อกี้ซึ่งอันนี้เราจำไม่ได้ไม่แปลกแต่ก็อ้าว ไปเก็บไว้ทำไมที่นั่นจำตัวเองไม่ได้แล้วรหัสทุกอันผมตั้งไม่เหมือนกันเลยสักอันมือถือ2เครื่องตั้งไม่เหมือนธนาคาร 3-4 อันตั้งไม่เหมือนบัญชีตั้งไม่เหมือนสักอันเลย ตั้งไม่เหมือนแล้วอันนี้ยังอันนี้เป็นนิสัยเสียที่ยังกลับมาแล้วผมรีบแก้เลยเอ้ยกลับมาอีกแล้วไม่เอาแล้วเอาให้มันใกล้เคียงกันดีกว่าอะไรเงี้ยฮะคุยแซบโชว์อันนี้ เช่นกันตัดสินใจนานมากคุยผมว่าถ้าจำไม่ผิด 3-4 เดือนมั้งครับกว่าผมจะตอบ <laughs> ตกลงกับผู้ใหญ่เจอกันผู้ใหญ่นัดทานข้าว 2-3 ครั้ง กว่าผมจะตัดสินใจได้ก็เหมือนเดิมคือผมไปศึกษาหาการบ้านหาข้อมูลว่าจะเอ๊ะรายการไม่ได้บอกรายการดีมากๆแต่ว่า ตัวผมเองอ่ะจะเหมาะสมกับรายการหรือเปล่า เพราะว่าผมจะเป็นคนชอบถามคำถามเจาะลึกละเอียด เราจะไม่ค่อยได้ถามคำถามเรื่องครอบครัวของเขาหรือว่าคำถามอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่อันนั้นผมจะไม่ถนัด แต่พอดีคุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่า ในมุมที่ผมมา ผู้ใหญ่ก็อยากจะให้เอามุมของผมเนี่ยไปเพิ่มไปปรับดูว่าอันเอามุมสไตล์ของผมเลย ถามอันไหนอยากถามเพิ่มถามได้เลย ในมุมที่ผมอยากถาม
อย่าง มันเป็นวาไรตี้ด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราค่อนข้างที่จะเป็น hard talk มา
ครับ
มันปรับเยอะไหมครับต้องแบบ
ผมดูคลิปอันนั้นประมาณ 40-50 คลิป ของรายการคุยแซ่บโชว์ผมดูไปประมาณ 40 กว่าคลิป ไอ้ที่ตัดสินใจนานเพราะผมดูแล้ว ไม่ได้เหมือนสไตล์ผมเลยนี่ <laughs> สักอัน คือเอ้ยมันคนละสไตล์กับตัวของผมเลย แต่พอมันเป็น hard talk อย่างนี้แล้วเหมือนที่ผู้ใหญ่ท่านได้บอกผมนะครับว่าผู้ใหญ่อยากจะให้เอามุมของผมเนี่ยลองไป adapt ดูกับทางรายการ เพื่อคุณผู้ชมจะได้รับชมรับฟังในมุมที่อาจจะไม่เคยได้ฟังในมุมของรายการนี้ด้วย
ได้คุยกับพุทธไหมครับด้วยความที่เราสองคนเป็นพิธีกรชายมาแทน มาทำหน้าที่แทนพิธีกรชายคนเดิมตรงนี้ไม่มีความกดดันไหมหรือว่ายังไง
ไอ้ตรงนั้นน่ะไม่ได้พูดคุยกันเลยฮะ อันนี้เอ้ไม่แน่ใจได้มีอ๋อไม่น่าจะมีออกสื่อคนแรกที่ผมได้มาซ้อมด้วยก็คือดีเจพุทธ มาซ้อมก่อนที่เริ่มอัดจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าเข้าขากันมาก เข้าขากันมากๆ แล้วก็สไตล์ใกล้เคียงกัน คือพูดแบบว่าไม่ได้เร็วเท่าไหร่ พูดช้าๆประมาณหนึ่งอันนี้ที่รู้สึกว่าสไตล์ใกล้เคียงกันมาก
การมาทำหน้าที่ อันนี้ทำตรงๆก็คือ แทนพี่พีเค
พิธีกรชายมาแทนเพราะก่อนหน้านี้พิธีกรชายก็คือพี่พีเคคนเดียว
อันนี้ต้องบอกว่าผมไม่ทราบจริง ๆ ครับ ไม่ทราบจริง ๆ และไม่ทราบนี่ไม่ใช่ว่าโกหกหรืออะไรด้วย ทุกคนน่าทราบว่าผมป่วยไปแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นความจำในอดีตหายหมดเลย รายการนี้ก็เลยไม่ทราบด้วย และผมไม่ทราบด้วยว่าก่อนหน้านี้มีพิธีกรท่านไหนบ้าง อันนี้เลยไม่สามารถตอบได้จริง ๆ
แต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับการถอนตัวอะไรใดๆจากการ
ไม่ทราบเลยครับ เพราะว่าของผมเนี่ยคือ พิธีกรแต่ละท่าน ผมยังต้องมานั่งจดชื่อเลยว่าพี่คนนี้หน้าตานี้ชื่ออะไร <laughs> คนนี้หน้าอันนี้ชื่ออะไรอย่างที่ได้ทราบข่าวเพราะว่าผมลืมหมดเลย แล้วแม้กระทั่งมีจำลืมจะพูดก็ลืมชื่อพี่ที่เคยถ่ายละครด้วยกันด้วย เคยอะไรด้วย บอกพี่ครับโทษนะ ผมคุ้นๆว่าผมเคยถ่ายละครหรือเราไปออกรายการอะไรงานด้วยกันไหมเขาบอกใช่เคยไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยอันเนี้ยตอบไม่ได้จริงๆไม่ทราบจริงๆ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ